เดี๋ยว สวัสดีครับพบกับ Da ZA Gamer TV นะ วันนี้ผมก็จะมา ทำปก หรือ รูปที่เราอยากแต่ง เขียนอะไรลงไปในภาพ ก็แอปนี้ตามนี้เลย ชื่อด้านล่าง PIXELLL มั้งใช่ปะ นั่นแหละ
เป็น L ค่ะ
แล้วก็ กดเข้าไปเราโหลดมาปุ๊บเมื่อไม่เสียเวลาเราต้องโหลดมาก่อน แล้วเราก็ต้องเข้าไป เริ่มแรกมันจะให้ทำอะไร ก็ไม่รู้สิ ผมโหลดไว้นานแล้วแล้วทำรูปอะไรไว้นานแล้วนะ มันจะอยู่อย่างนี้แล้วเรากดมา ตรงนี้นะ เนี่ยมันจะ เริ่มแรกมันจะมีให้เลือกอะ เดี๋ยวอันแรกนะเนี่ยมันจะมี เราไม่ต้องเกรงใจว่าเฮ้ยมันมีแค่นี้อะ มันทำไงเหรอ เลือกไปสักอันสองอัน ไม่ถ้าเราไม่อยากเลือกเราก็ กดเข้าไปตรงนี้ เนี่ย นับจากอันแรกมา อยู่อันที่สี่ ที่ผมกดอยู่แล้วเราก็ กดเข้าไป ตรงกลาง จะเป็นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เราต้องกดเข้าไปตรงกลางตรงนี้ เพื่อ มันจะให้เราเลือกรูป ของเรา เนาะ สมมติ ผมจะเอารูปนี้ ไม่สมมติหรอกผมเอาเลยอ่ะ รูปนี้ แบบ ผมจะเอาไป จะลบ โอเค เราจะไปปิด เดี๋ยว เราจะไปปิดตรงไหนวะ ยังไงเราจะปิดลง นะ เดี๋ยว เราจะพิมพ์ เรากดมาตัว A แล้วเราก็กดบวก นี่มันจะมีตรงนี้ ให้เรากดเข้าไปมันจะ เป็นตัวพิมพ์ตรงนี้ ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เราจะพิมพ์ไปว่า แต้มไรนะ แต้มไรใช่ปะน่าจะ เนาะว่าผมก็ไม่รู้อะ แต้มนะครับ โอเคเราพิมพ์ไปแล้วนะอย่างนี้ เพื่อให้เราจะเป็นเปลี่ยนสีแบบตรงนี้เราไม่เห็น เปลี่ยนสีมาเป็นตัวอะไรก็ไม่ได้ เดี๋ยวเริ่มแรก จะเป็นตัว A อะไรเนาะเราก็กดอยู่ในตัว A เราเลื่อนมา จะมีตรงสีนี้เราก็กดเข้าไป เราเลือกสี เราจะเอาสีนี้มาดูว่าสวยดี เอาแล้วมันจะอยู่อย่างนี้นะแล้วเราก็ ขยายได้เลยเนาะ แล้วมันขยายนี่เหรอใช่ปะ ขยายได้อยู่ตรงนี้ โอเคแล้วก็ขยายแล้ว เราจะเอายังไงก็ได้นะเพราะ ไม่ค่อยจะอะไรมากหรอก แค่นี้ครับ ก็เสร็จแล้ว ในการบันทึกเราจะกดตรงนี้ กดด้านบนสุดเนี่ยตรงเนี้ย เป็นแบบเป็นพวกรูปแฟ้ม ที่คุณครูทั่วไป จะเอา มาเก็บข้อมูลหรือใบงานอะไรต่างๆนะ แล้วกดเข้าไป มันจะขึ้นอย่างนี้นะไม่ต้องแปลก ว่ามันมีสองอันเราจะกดอันไหน กดล่างสุดตรงนี้ครับ แล้วก็กดเข้าไป มีสองอันแล้วมีพวกนี้อะไรมากมาย เราไม่ต้องแปลกไปอีกครั้ง แล้วก็กดตรงนี้นะตัว S S A V E อ่ะกดเข้าไปรอ แค่นี้ครับมาเสร็จแล้วครับ มีโฆษณาเราก็กดกาบาทไป และผมจะมาทำไอ้นี่ เนื่องจากว่า อะไรก็ไม่รู้ <laughs> พิมพ์ไปว่า รักและคิดถึง เหมือนเดิมเอ้ยรักและคิดถึง และคิดถึง โอเค จะมีไปอย่างนี้ เนาะแล้วเราก็ เปลี่ยนสีตัว เปลี่ยนเป็นสีกันเลย เราไม่ต้องงง สีอะไรก็ได้ แล้วครั้งนี้ผมจะเอา สีเหลืองเหรอ เอาให้สุดอ่ะ สีเหลืองก็ได้ครับ เราจะขยายตัวหนังสือ ปรับ AB เราจะกดเข้าไปใน AB ก็ได้ แล้วมันจะให้เลือกนะ เราตัวหนังสือแบบไหน เอายังไง อะไรยังไง นะมันจะให้เราเลือก แล้วเราก็จะเลือกไปเอาแบบนี้ โอเค ก็จะให้อยู่อย่างนี้นะ ตัวหนังสือจะใหญ่ขึ้น และจะมีความกลมขึ้น โอเค แล้วเราก็จะให้ นี่มันจะแบบ ให้งอนะ ว่าเป็นอะไรดีมากเลยผมบอกไว้เลยอะ สุดยอดมากครับ แต่ ด้านหลังเราจะไม่เอาแบบนี้นะ ด้านหลังเราจะเอาแบบ เลือกก่อน ด้านหลังเราจะเอาอะไรดี เอานี่ปะ นี่ นี่เลยเนาะ ก็เป็นอะไรแบบ GG มาก บอกไว้เลย ก็การเสร็จสิ้นอย่างหนึ่งที่เราจะสามารถเลือกในนี้ได้ แล้วก็เลื่อนมากดตรงนี้เลือกได้นี่ให้เลือกรูปเนาะมันจะมีรูปให้แค่นี้ ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆ มันน่าจะแจกรูปเพิ่มนะ โอเค ก็เราก็จะกดบันทึกไปเหมือนเดิมนะมีเสียงโทรทัศน์หรือเสียงอะไรดังๆ ก็ขออภัยนะแล้วก็ได้อย่างนี้ก็อ๋อไม่ใช่ละโอเคครับก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ แล้วใครดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย พบกันในคลิปหน้า